หนูนับหนึ่งถึงสามเอานะหนึ่งสองสาม
ใจจะขาดแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเจนอีกแล้วนะคะในช่อง wichu Channel วันนี้นะคะบอกเลยว่าเป็น อี พี พิเศษมาก วันนี้เป็นวันครบรอบของเจนและพี่นา เป็นวันครบรอบที่เราออกเดทกัน เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยดีกว่า วันนี้นะคะเจนอะเตรียมอาหารทุกอย่างเซอร์ไพรส์พี่นา มาทุกคนเดี๋ยวเจนจะขออนุญาตโทรหาพี่นาก่อน จะบอกเลยว่า อี พี นี้ไม่อยากให้ทุกคนพลาดว่าเจนมีอะไรเซอร์ไพรส์มากกว่าตรงนี้อีก เดี๋ยวขออนุญาตโทรหาพี่นาก่อนว่าถึงไหนแล้ว
ฮัลโหล
พี่ถึงไหนแล้ว
นี่เนี่ยเนี่ยกำลังเลี้ยวจะเลี้ยวเข้าร้านแล้วเนี่ยเลี้ยวอยู่หลังแล้วใช่ไหม
อ๋อโอเค อยู่ร้านแล้วพี่เดินเดินเข้ามาหลังร้านหลังร้านสุดเลย
ไปแล้ว อยู่ตรงไหน โอเคโอเคโอเคจ้ะจ้ะเดี๋ยวจอดรถก่อนค่ะนั้นเข้ามาละจ้ะจ้ะจ้ะ
โอเคค่ะ โอเคโอเคโอเคเข้าแผนทุกคนรอพี่นามากันเลยดีกว่าทุกคนไปค่ะ ตอนนี้พี่นาน่ากำลังหาที่จอดรถอยู่ เจนอยากบอกว่าเนี่ยอาหารแค่นี้แค่ซอฟๆนะ มีอะไรพิเศษอีกพิเศษมาก พิเศษเกินที่แบบพูดไม่ถูก ให้ทุกคนรอลุ้นกันด้วยเลยดีกว่า มาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้ว
โอ้
มาที่รักมานั่งนี่
มันเยอะไปหรือเปล่าเจน
พี่หนูจะบอกว่าวันนี้เป็นวันอะไรคะ
วันนี้ก็เป็นวันทำงานพี่ไง วันนี้คือวันอังคารวันพุธ
ใช่วันพุธแล้วพรุ่งนี้ก็เป็นวันพฤหัส
ใช่ไง ใช่ไง
เออโอเค วันนี้ที่หนูนัดพี่มาเพราะว่าวันนี้เป็นวันอะไรพี่ให้นึกหนูให้พี่นึกดีๆ
วันพระเหรอ วันพระเหรอ
ใช่แล้วก็ก่อนวันพระก็วันโกนเนาะ
แต่ เออจ้า
โอเคค่ะ
ขอบคุณมาก
จ้าวันนี้เป็นวันพิเศษสำหรับเราไงพี่ วันที่เราออกเดทกันครั้งแรก
อืม อ๋อ ออกเดทคือมานั่งกินข้าวมากินข้าวด้วยกันใช่ไหมที่ไปกินข้าวด้วยกันแล้วเรากินกันสองคนน่ะเรากินอย่างเงี้ยแล้วมันจะหมดเหรอแล้วพี่ก็ไม่ท้องอืดหรือไงแล้วเจนก็รู้ว่าช่วงนี้พี่อาหารไม่ค่อยย่อยนะ
ใช่ หนูมีตัวช่วยให้พี่ก่อนที่พี่จะกินน่ะหนูขอให้พี่กินตัวนี้ก่อนตัวนี้ค่ะวินดีเพก
มันคืออะไรทำไมพี่ไม่เคยเห็นก่อน
อันเนี้ยเขาจะช่วยเรื่องในกรดกระเพาะมันเยอะ
อ๋อที่พี่เลอพี่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
อ่ะแล้วอย่างพี่ท้องอืดนี่ก็ช่วยไหมช่วย
ช่วยช่วยได้ทุกอย่างเพราะว่าตัวเนี้ยเขาอะตอบโจทย์เลย
อ้าวก็สบายพี่สิ
ใช่หนูเลย
กินตรงนี้เสร็จก็กินของหวานต่อได้อีกอะดิ
ได้ค่ะแล้วก็ในตัวนี้ของเขานะคะหนูจะบอกพี่เลยว่าเขาช่วยเน้นๆเลยคือเรื่องกรดไหลย้อน
หรอแล้วมันเป็นแบบไหน
ใช่ เป็นแคปซูลก่อนพี่จะกินอาหารเขาให้พี่กินก่อนหนึ่งเม็ด
กินช่วงไหน
เช้ากับเย็น
ก่อนอาหารเช้าเย็นเม็ดอ้าวอย่างนี้พี่ก็กินได้ดิ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
ถือว่าเป็นอาหารเย็นของเรา
แล้วก็
อู้ร้อน
รอบดึกนี่พี่ชอบกินข้าวตอนคืนตีหนึ่งตีสองกินแล้วชอบนอนนี่เลยค่ะก่อนกินพี่ก็จัดเลยหนึ่งเม็ดพี่
นี่ให้พี่กินเลยเหรอเออเออเออโอเค
กินไปเลยค่ะกินก่อนอาหารหนึ่งเม็ด
มากินเลยพี่ตักข้าวให้หิวมากขับรถมากกว่าจะถึง
เอาเลยค่ะ นี่
ชิ้นใหญ่มากแม่
อ่ะป้อนป้อน
หืมหกแล้ว อืม
君の虜になってしまえばきっと。
ไง
ปลาหมึกคือดีมากแล้วแล้วแบบกรุบกรุบเลย
แต่ว่าหนูไม่อยากให้พี่กินอิ่มตรงนี้หมดมีเมนูพิเศษเตรียมไว้ให้พี่อีกด้วย
นี่ยังไม่พออีกเหรอนี่เยอะมากแล้วนะ
ยังเพราะว่าเมนูเนี้ยคือหนูให้พี่จากแบบใจจริงๆเลยเป็นอาหาร
เป็นอาหารที่พี่ชอบไหมเอาหนีก่อน
พี่ชอบแน่นอนพี่ชอบแน่นอนแล้วหนูเตรียมมาจากแบบสั่งแบบ
เหรอ
pre-order มาจากนอกอ่ะ
เป็ดปักกิ่งแน่เป็ดปักกิ่งแน่ จริงเหรอนี่แล้วเขาทำอยู่เหรอปรุงอยู่เหรอ
เดี๋ยวขออนุญาตเป็นอาหารเมนูพิเศษเลย
A few moments later.
เราเคลียร์พื้นที่ขนาดนี้จะต้องเป็นแบบโอ้โหเป็ดปักกิ่งแน่นอนเพราะว่าพี่ชอบเพราะเจรู้ว่าพี่ชอบ
พี่คิดว่าแบบ ใช่ใช่ หนูก็คิดว่าอย่างนั้นหนูเตรียมไว้พี่เสมอแล้วพี่เขามาแล้ว
ต้องหลับตาไหมแบบเซอร์ไพรส์อย่างเงี้ย
เดี๋ยวถ้าพี่เขาวางเนี่ยหนูจะ
เฮ้ยเป็นถาดด้วยใช่แน่ๆขอบคุณค่ะพี่กินเลย
ขอบคุณค่ะ โอเคนะ
เปิดปุ๊บกินเลย
หนูนับหนึ่งถึงสามเอานะหนึ่งสองสาม
ใจจะขาดแล้ว
Run.
อุ้ยเจ๊คนลุก
สัมผัสก่อนไหม
อะไรเจนไปกินแล้วนะ
สัมผัสก่อนไหม
ไม่เอา
พี่ต้องสัมผัสก่อน
เอาไปเก็บไปพี่เขาไปเก็บเลยโอ้พี่ทำเป็นขบวนการเหรอเนี่ยโอ้ย
พี่ ผมร่วงมานะดูดิผมร่วงมานะ
โอ้ยยังจะพูดเล่นเองเอาอาหารให้น้องกินเลยเดี๋ยวน้องโกรธไปเร็วๆพี่เอาเก็บไปเถอะโอ้ยดูดิ
น้อง ยกมือไหว้ ยกมือไหว้ขอร้องชีวิต
เอาดูดิดูดินะเจนเอาเก็บเด้อ
พี่ทำไมพี่หักน้ำใจน้องอะ
ไม่กินแล้วนะถ้างั้นกินแยกโต๊ะแล้วเจน
พี่กินกับน้องได้
ว่าแล้วมันแบบมาแนวดีเจ๊ว่าสบาย
ความดีหนูไม่มีเลยเหรอหนูเห็นว่าพี่ชอบ
โอ้โห มันก็ดีแล้วจบเลยค่ะพอน้องมาเนี่ย
พี่เขาบอกว่าน้องเนี่ยเลี้ยงงูเหมือนเลี้ยงแมว
เชิญกอดจูบลูบคำเอาเองเลยจ้ะเชิญจ้ะโอ้โห พี่เก็บไปเลยค่ะ
พี่เขาบอกไม่เก็บเพราะว่าหนูได้ทำการเช่าซื้อขายกันแล้วซื้อขายกันเรียบร้อยจะเอาน้องกลับบ้านด้วย
ฮะ จริงเหรอพี่ เจนซื้อ
ครับผม
จริงเหรอ
จริงครับ
อ่ะเรียกสำล้อมารับกูเลยถ้างั้นน่ะ
จะนั่งสำล้อแล้วล่าสุดสรุปวันนี้ไม่ใช่เป็ดปักกิ่งแต่เป็นเป็ดปักงู
อ่ะถ้างั้นก็เอาน้องไปผัดเผ็ดเลยแล้วกันเอาน้องไปผัดเผ็ดเลยแล้วกัน
ตัวละล้านนะ
อุ้ยเก็บหัวเจนแต่น้องก็สีสวยนะแต่ก็ไม่กล้าเข้าใกล้ว่ะ
อ่ะอ่ะเก็บเก็บเก็บอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เขาคืนให้พี่เขาคืน
ดูดิ
มาค่ะกินต่อ
จะจะกินได้ใช่ไหม
เอาจริงหนูหนูก็แอบกลัวนะ
เราก็หูถ่างที่ไปซะเยอะเชียเป็ดปักกิ่งแน่ๆ
ก่อนที่จะกินอ่ะขอฝากตัวนี้ไว้ให้คนดูก่อน
อืม
ตัวนี้นะคะเป็นตัวยาวินดีเพกเขาจะช่วยเรื่องกรดไหลย้อนตรงๆเลยตอบโจทย์สำหรับคนที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับกระเพาะกรดไหลย้อนแล้วก็กรดในกระเพาะแล้วก็โรคกระเพาะต่างๆนะคะเจนจะขอย้ำของเรื่องกรดไหลย้อนนะคะคนที่เป็นอยู่กินได้ทุกวันจนอาการจะดีขึ้นจนหายเป็นปกติ
ยานี้ได้รับรองแล้วเนาะ
รับรองแล้วเขาถูก
โอ้จริง
ถูกกดแล้ว
อุ้ยแพ็กเกจเขาก็ดูพกง่ายนะ
ใช่พกง่ายโอเคนะคะทุกคนคลิปนี้ก็เป็นเซอร์ไพรส์น่ารักน่ารักแล้วก็อย่าลืม <laughs> ค่ะดูหน้าดิ
น่ารักมากประทับใจมากค่ะ เออประทับใจจนขนลุกไปถึงหัวเลยค่ะ
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ เวนดีเพกนะคะตัวนี้นะคะแล้วก็รายละเอียดอ่ะเดี๋ยวถ้าใครสนใจเจนจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้นะคะเพจกับ ไลน์ แอด อืม
อืมสั่งตรงกับผู้ผลิตเลยใช่ไหมเป็นเจ้าของ product เลยใช่ไหมอ๋อโอเค
ใช่สั่งตรงได้เลย ใช่ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตไปกินข้าวก่อนละกันนะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ
ใช่
ก็อย่าลืมกดไลค์
ก็
กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เจนด้วยนะคะ
แจ้งตำรวจด้วยนะแกล้งพี่ พี่จะไม่ยอมโดนคนเดียวหรอกบอมต้องเอาคืนโดนแบบเนี้ยมันจะโดนคนเดียวมันก็เหงาสิไปเตรียมไปเตรียมบอกพี่เขาซะหน่อยพี่
ยังไง ได้ครับ
จะรบกวนหนูจะไม่ยอมโดนคนเดียวหรอก
ได้ครับ ได้ครับ
จะรบกวนให้น้องอ่ะถือใส่คอไป
ครับ โอเคครับ
กำลังนั่งเผลอๆตรงนั้นอ่ะ
โอเคครับ
ไปยืนอยู่ข้างหลังเลยนะครับ เราไปรอดูกันสีหน้าคนไม่กลัวบอกไม่กลัวไม่กลัวอย่าให้รู้นะว่ากรี๊ดกับวิ่งหนีอ่ะ เจน้ำนี่ค่ะพี่เจนี่พี่พี
คะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ เอาเจนเขาเสิร์ฟอาหารเจนสั่งอีกเหรอ
สั่งอะไรอ่ะไม่ได้สั่ง
เจนหันไปดิ
ตกใจ เมื่อกี้เห็นตรงลิ้นเลยอ่ะกำลังแลบลิ้นนะ ว้าวกลัวไม่ได้บอกว่าไม่กลัวกลัว ตกใจหมดเลยโอ้ยยังจะซูมอีกซูมอีกนี่ยังไม่จบใช่ไหมเนี่ยยังไม่จบใช่ไหมได้ได้นะได้นะชั่วมาก เอาเอาไง
กลับดิกินข้าว
ยังกินอยู่เหรอ
เออ
ใจไม่ดีแล้วนะโอ้โอ้ลิ้นอยู่ข้างหลังเลยอะไม่รู้โดนหรือเปล่าเมื่อกี้ลิ้นงูหรือไม่รู้ลิ้นงูหรือหรือผมอะโดนหลังอะขนลุกเลยอะ
ลิ้นเห็นกับตาเลย
โอ้ลงทงลงเท้าหมดเลย ตกใจหมด ชั่วมาก